เฮ้ยสวัสดีครับคุณยายเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีหรือเปล่า
เอ้าตอนนี้สบายดีมากเลยหลานรัก คุณหมอบอกว่าอีกสองชั่วโมงเดี๋ยวก็ตายแล้วแหละ
เอ้าดีเลยโล่งอกไปหน่อย วันนี้ผมเลยจะมาให้กำลังใจคุณยายอันนี้ผมซื้อน้ำผลไม้มาฝาก
อ้าว ปลาบปลื้มมากเลยหลานรัก ขอบใจมากดีใจจนน้ำตาแทบไหล
ครับคุณยายขอให้หายไวๆและร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ เอ้าปกติคุณยายขยับตัวไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอ
เอ้ายายก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายายลุกขึ้นมานั่งเองได้ยังไง แต่ก็ดีเหมือนกันยายจะได้หยิบของทุกอย่างมากินเองได้โดยไม่ต้องมีคนมาป้อน
เอ้าแบบนั้นก็ดีเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไปทำงานต่อนะครับคุณยายขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะหลานรัก
แปลกใจจังทำไมอยู่ดีๆคุณยายถึงลุกขึ้นมานั่งได้ชิวๆแบบนั้นล่ะโอ้แต่มันก็ดีแล้วนี่กูจะสงสัยไปทำไมกัน
คุยกับใครอยู่เหรอหลานรัก
เอ้ยคุณยายเดินตามผมมาได้ไงเนี่ย
ยายก็ไม่รู้เหมือนกันหลานรัก อยู่ดีๆยายก็รู้สึกว่ามีแรงเดินขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้
สุดยอดร่างกายแข็งแรงมากขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับคุณยาย อ้าวคุณยายผมวิ่งได้ด้วย โอ้โหคุณยายวิ่งได้ไงขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
โอ้โหแข็งแรงมากครับคุณยาย
ใช่ใช่
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอายุร้อยกว่าปีแล้วแต่ยังวิ่งได้เหมือนคนปกติอยู่เลย
ใช่ใช่คุณยายขอให้แข็งแรงเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับคุณยาย
เลิกไว้พรก็ได้แล้วไอ้พวกเด็กเหี้ย
ขอให้คุณยายแข็งแรงเป็นล้านล้านเท่าเลย